วันที่ 20 ตุลาคม 2563 นายเกียรติศักดิ์ หนูแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 8 และคณะ ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำ พร้อมทั้งให้กำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่ตำบลตูม อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งขณะนี้ระดับน้ำเริ่มลดลงตามลำดับ คาดการณ์ว่าจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติในเร็ววันนี้ หากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่ม ทั้งนี้ในส่วนของน้ำที่ท่วมขังอยู่ในพื้นที่อำเภอปักธงชัยนั้น ได้มีการลงพื้นที่ไปสำรวจจุดติดตั้งเครื่องสูบน้ำ เครื่องผลักดันน้ำ เพื่อเตรียมให้การช่วยเหลือฟื้นฟู หลังจากที่ระดับน้ำลดลง และเร่งสูบระบายน้ำออกจากพื้นที่ลุ่มต่ำ ให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วที่สุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน หากประชาชนหรือหน่วยงานใดต้องการความช่วยเหลือ สามารถติดต่อได้ที่โครงการชลประทานใกล้บ้าน หรือโทร 1460 ได้ตลอดเวลา
ผมจะบอกผู้ใหญ่ว่า ตอนนี้น้ำที่เขื่อนอ่ะ มันเหลือ78เซน
ครับ
77เซนแล้วลดโดยเฉลี่ยวันละ24เซน
ครับ
มันก็จะ2 วันกว่าๆเกือบ3 วัน
ครับผม
แต่ผมคิดว่า3 วันน่าจะแห้งแล้วนะ
ครับผมครับก็ชาวบ้านก็อยู่รับพอไหว
ชาวบ้านเป็นไงบ้าง
ก็โอเคอยู่ครับก็เนี่ย
รับได้เนาะ
รับได้อยู่ครับรับได้ก็เดินเข้าเดินออกกันนี่นะฮะแล้วก็ถ้ามีอะไรก็ เอารถ ตุ๊กๆใส่ของเข้าไป
อ๋อ
อำนวยความสะดวก
ครับ
นะครับอำนวยความสะดวกให้ชาวบ้าน
ครับนานๆจะมีน้ำทีเนาะ
ครับผม10 ปีมี
10 ปีมีครั้ง
ชาวบ้านก็ดีใจ
โอเคครับผู้ใหญ่ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับผมครับ
ชลประทานเอาของมาอาจจะ
ครับผม
ไม่ มูลค่าไม่สูงนะแต่ก็ช่วยกัน
ครับ ครับผมครับ
มาช่วยนะผู้ใหญ่นะ
ครับตอนนี้ก็ชาวบ้านก็ภูมิใจแล้วครับดีใจแล้วครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมครับ